สวัสดีครับ ผมอายุธคาครับผม วันนี้ขอนำเสนอรถใช้งานอีกสักหนึ่งคันนะครับ คันนี้จากค่ายนิสสันนะครับ เป็น Nissan Neo ท้ายแตงโม ตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม คันนี้มีความพิเศษนะครับผม คันนี้เป็นรถเพื่อนผมเพื่อนสนิทผมตั้งแต่สมัยประถมนะครับ เจ้าของเดิมเป็นแอร์โฮสเตสนะครับผม นี่นะครับ แกเปลี่ยนรถใหม่ไม่ได้ใช้ ก็แบ่งปันมาให้เราใช้งานกัน คันนี้กลับขับกลับมาจากหัวหินนะครับ เรามาทำการเปลี่ยนเกียร์ ซ่อมช่วงล่างให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเดินดูในส่วนของรถรอบคันกันนะครับ รถเป็นสีบรอนซ์ทองเดิมโรงงาน มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อย เพื่อนเป็นผู้หญิงนะครับ ก็อาจจะมีเฉี่ยวเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่มีชนหนัก บอดี้สวย น็อตไม่เคยขยับ service ที่ศูนย์นะครับผม คันนี้ นี่นะครับ สีบรอนซ์ทองเดิมโรงงานนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อย อ่า ภายในเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะครับผม นี่นะครับ ล้อสวย ยางดอกหนาใช้งานกันอีกยาว เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันนะครับ รอบคันก็จะมีสีสัน บ้างเล็กน้อยนะครับ ที่ถลอกบ้างเล็กน้อยไม่มีแผลฉกรรจ์นะครับ บางเดิมทั้งคันนะครับผม Nissan จี แอล Neo สวยงามนะครับ พร้อมใช้งานเกียร์เปลี่ยนให้แล้วนะครับผมช่วงล่างทำให้แล้ว สปาภายในสปาห้องเครื่องขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับบอดี้สวยนะครับ ไม่มีแผลฉกรรจ์มีริ้วรอยตามการถลอกตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ โดยรวมพร้อมใช้งานภาษี หกหก นะครับ เอาไปก็ใช้งานได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องแผ่นมาดูหน้ารถกันนะครับ โดยรวมสวยงามนะครับ ภายในเบาะหนังแท้เดิมโรงงานตกแต่งครับทีมลายไม้นะครับ คันนี้ไมล์แค่แสนกว่าโลนะครับ ไม่ถึงสองแสนโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันนะครับผม นี่นะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ทั้งคัน นี่นะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องแผ่นให้ดู ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน ขึ้นลงได้ครบนะครับ นี่นะครับ ปรับข้างไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ปรับข้างก็ไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ระบบ ตัว ปรับ กระจกขึ้นลงก็ไฟฟ้าภายในเบาะหนังนะครับ ผม สวยงามนะครับ ไม่มีขาด มีริ้วรอยการใช้งานตาม สภาพเท่านั้นนะครับ ผม โดยรวมยังสวยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ ผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ นี่นะครับ ด้านท้ายกว้างขวางนั่งสบาย อ่า กว้างขวางใส่ของได้สบายนะครับ เม็ดโอเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมไม่เคยแกะนะครับผม นี่ครับน็อตฝาไม่เคยถอดนะครับ ทุกอย่างเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ รถซื้อต่อกันภายในครอบครัวเท่านั้นนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบแม่แรงอยู่ครบนะครับผม ใช้น้ำมันอย่างเดียวครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ เราฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับผม นี่นะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับช่วงล่างนิ่งเงียบนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับผม เครื่องนิ่งเงียบนะครับผมสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับคานหน้าสวยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับไม่เคยถอดนะครับผมนี่นะครับเครื่องนิ่งเงียบนะครับเกียร์ไม่มีกระตุกเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมขับขี่ทางไกลผม test มาให้แล้วสองร้อยกว่าโล ไร้ปัญหาแน่นอนเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับผม นี่นะครับเราเข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถ Nissan Neo จี แอล Neo ท้ายแตงโมคันนี้นะครับภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับผมนี่นะครับระยะระยะระหว่างพวงมาลัยกับพุงผมไม่ติดนะครับกว้างขวางนั่งสบายนะครับผมนี่นะครับมีที่เก็บของนะแอร์เย็นฉ่ำวิทยุเสียงดี ของโซนี่นะครับผม เสียงดีใช้งานได้ไฟส่องแผนที่ต่างๆใช้งานได้มีที่เก็บแว่นยังใช้งานได้สภาพดีนะครับผม นี่นะครับระบบไฟฟ้า ขึ้นลงปกตินะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับทั้งสี่บานนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องแพนให้ดูนะครับ นี่นะครับขึ้นลงปกตินะครับ ใส่เกียร์ดีเหยียบเบรกเพื่อจะเดินหน้าแท่นเครื่องไม่มีสั่นนะครับรอบนิ่งเงียบไม่มีสวิงนะครับผม นี่ครับใส่เกียร์ อาร์ เหยียบเบรกไม่มีกระชากรอบนิ่งเงียบไม่มีสวิงนะครับผม นี่นะครับแท่นเครื่องนิ่งนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ อัตราตอบสนองในการเร่งดีนะครับนี่นะครับปล่อยมือขับศูนย์ไม่เสียนะครับตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับผมเกียร์เกอร์เปลี่ยนนิ่มทุกเกียร์นะครับผม ขับนุ่มนะครับผมช่วงลงช่วงล่างไม่มีดังนะครับหาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดคิดค่าส่งตามระยะทางหรือแล้วแต่ตกลงนะครับรับประกันการส่งนะครับผมไม่มีโกงมีหน้าร้านชัดเจนนะครับสนใจมาดูรถได้ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับผมใครหาใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมขอบคุณครับ